ในปัจจุบันถ้าพูดถึงสัตว์ที่มีขนาดใหญ่แล้ว เราคงนึกถึงช้าง จระเข้ ฮิปโปโปเตมัส ยีราฟ หรือว่าแรดอย่างแน่นอน แต่จริงๆแล้ว สัตว์ที่อยู่รอบตัวของเราอย่างสุนัข แมว นก หรือสัตว์อีกมากมายนั้นก็มีสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่มากกว่าที่เราเห็นจากปกติได้เช่นกัน เรามาดูกันว่าเมื่อสัตว์เหล่านี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในสปีชีส์ของมัน จะมีหน้าตาเป็นแบบไหน และใหญ่แค่ไหน กับ 5 สัตว์หลายสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกตอนที่ 1 1. ทิเบตัน มาสทิฟ ทิเบตัน มาสทิฟเป็นสุนัขที่มีขนาดและน้ำหนักใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีบันทึกไว้ คือสูงกว่า 80 เซนติเมตร หนักมากกว่า 110 กิโลกรัม ขนาดความสูงตัวมาตรฐาน 61-72 เซนติเมตร ขน2ชั้นและยาว เพื่อป้องกันความหนาวเย็น พวกมันเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก มาโคโปโลเคยบันทึกการพบเห็นสุนัขพันธุ์นี้ไว้ว่า พวกมันสูงเท่าลา และมีเสียงดังดุจสิงโต เป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขดุร้ายที่สุดในโลก ในสมัยอดีต บุคคลประวัติศาสตร์ที่เคยครอบครองสุนัขพันธุ์นี้เป็นเจ้าของ ได้แก่ สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักร และยังเป็นสุนัขคู่กายของเจงกิสข่าน ขุนศึกแห่งมองโกเลีย ตลอดเวลาที่ออกศึกสงครามเพื่อไล่ล่าศัตรูอีกด้วย นอกจากจะเป็นสุนัขอันมีราคาแพงที่สุดแล้ว สุนัขพันธุ์เรดทิเบตันมาสทิฟยังมีเรื่องราวความเป็นมาของตัวมันที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นตัวแทนสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ในประเทศจีน อย่างสีขนของมันที่เป็นสีแดง ก็จัดเป็นสีนำโชคของชาวจีน ทำให้ชาวจีนเชื่อว่ามันเป็นสุนัขดึงดูดโชคลาภ มอบความร่ำรวยให้แก่ผู้เลี้ยง รวมทั้งยังเชื่อว่าจะทำให้ผู้เป็นเจ้าของนั้นมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากภยันอันตรายต่างๆ มีตำนานเล่าสืบกันมาว่า สุนัขพันธุ์ทิเบตันมาสทิฟมีจิตวิญญาณของนักบวชไหลเวียนอยู่ภายใน โดยนักบวชเหล่านี้ยังมีพลังไม่แกร่งกล้าพอที่จะกลับชาติมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็เลยต้องมาเกิดเป็นสุนัขพันธุ์นี้ก่อน 2. แมวพันธุ์ Savannah แมวพันธุ์ Savannah เป็นแมวสุดแปลกที่มีลักษณะเหมือนบรรพบุรุษของมันอย่างพันธุ์แอฟริกันเซอร์วัลแต่มีขนาดเล็กกว่า มีการบันทึกครั้งแรกว่าแมวพันธุ์ Savannah เกิดในเดือนเมษายน ปี 1986 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นักเพาะพันธุ์แมวนำเอาแมวพันธุ์วิเชียรมาศตัวเมียที่มีน้ำหนัก 8 ปอนด์มาผสมพันธุ์กับแมวพันธุ์เซอร์วอลตัวผู้ที่มีน้ำหนัก 30 ปอนด์และมีลูกโดยตั้งชื่อว่า Savannah ลูกแมวตัวนี้ได้กลายเป็นแมวรุ่นแรกที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ หลังจากนั้นก็ถูกเพาะพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามรูปลักษณ์โดยรวมของแมวพันธุ์นี้ขึ้นอยู่กับการเพาะพันธุ์และการเจือจางทางพันธุกรรม ยิ่งไปกว่านั้น Savannah ยังมีโครงสร้างร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ มีหางที่สั้นและหนา คอยาวและขายาว ลักษณะเหล่านี้ทำให้แมว Savannah เป็นแมวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดในปัจจุบัน เมื่อตัวโตเต็มวัย พวกมันนั้นสามารถชั่งน้ำหนักได้ถึง 9 กิโลกรัม แม้ว่าบรรพบุรุษของแมวพันธุ์นี้จะเป็นสัตว์ป่า แต่พวกมันรักสงบ เป็นมิตร แถมยังฉลาดอีกด้วย 3. นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศเป็นสัตว์ที่น่าจะรู้จักและเห็นได้ง่ายที่สุด เพราะสามารถพบเจอกับมันได้ตามสวนสัตว์ต่างๆนั่นเอง นกกระจอกเทศเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แต่ไม่สามารถบินได้ เพราะไม่มีกระดูกทรวงอกสำหรับใช้บิน พวกมันเป็นนกที่สูงและมีน้ำหนักมากที่สุด มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณเขตสงวน บนภาคพื้นทวีปทางตะวันออก อาหารหลักของนกกระจอกเทศประกอบไปด้วยใบไม้ ก้านดอกไม้ และเมล็ดพืช ขนาดของนกกระจอกเทศเมื่อโตเต็มที่จะสูงประมาณ 2-2.5 เมตร และหนักประมาณ 160 กิโลกรัม รวมถึงมีอายุยืนได้ถึง 65-75 ปี นิสัยของนกกระจอกเทศจะตื่นตกใจมาก ถ้ามีสิ่งรบกวนให้ตกใจ นกกระจอกเทศจะสามารถวิ่งได้เร็วถึง 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลักษณะเท้าของนกกระจอกเทศ พบว่ามีนิ้วเท้าข้างละ2นิ้ว ใต้นิ้วเป็นเนื้ออ่อนๆ ปลายนิ้วทู่ ใหญ่ นิ้วทั้งสองจัดเป็นนิ้วกลางและนิ้วนางเท่านั้น นิ้วที่ใหญ่มากคือนิ้วกลาง ซึ่งเป็นธรรมชาติของสัตว์โลกอย่างหนึ่งก็คือ สัตว์ที่ไม่ใช้ความเร็วของฝีเท้าจะมีนิ้วครบชุด คือมีนิ้วเท้าข้างละ5นิ้ว ถ้าหากสัตว์นั้นต้องการความเร็วของฝีเท้าเพื่อวิ่งหนีศัตรู ธรรมชาติก็จะวิวัฒนาการให้นิ้วหายไปทีละนิ้ว2นิ้ว จนเหลือแค่นิ้วเดียว เช่นเท้าของม้าที่มีเพียงนิ้วเดียวที่เรียกว่ากีบเท้าม้า 4. Capybara Capybara เป็นสัตว์ตระกูลหนูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสัตว์ตระกูลนี้ พวกมันสามารถโตจนมีความยาวมากถึง 134 เซนติเมตร และมีความสูงถึง 62 เซนติเมตร มักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มประมาณ 10-20 ตัว แต่ถ้ากลุ่มใหญ่หน่อยก็อาจจะมีเป็นร้อยตัวเลยก็เป็นได้ ปกติแล้วพวกมันจะอาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นเขตร้อนเป็นส่วนใหญ่ โดยเลือกอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำและดำน้ำเก่ง นอนแช่น้ำได้ทั้งวัน แม้ในเวลาขับถ่ายหรือผสมพันธุ์ เพราะชื่นชอบน้ำเป็นชีวิตจิตใจ จะขึ้นจากน้ำก็ต่อเมื่อออกหาอาหารในช่วงเช้าและเย็น ส่วนสาเหตุที่มันว่ายน้ำเก่งนั้นเป็นเพราะว่ามันมีพังผืดที่เท้าทั้ง4ของมัน สันนิษฐานว่าถูกวิวัฒนาการมาเพื่อหลบหนีสัตว์นักล่าบนบกที่มีความเร็วอย่างมาก เช่นเสือนั่นเอง หากคาปิบาร่าถูกไล่ล่า มันจะรีบวิ่งลงน้ำแล้วดำน้ำเพื่อหลบศัตรู โดยมันสามารถดำน้ำได้ถึง 5-10 นาทีเลยทีเดียว และถึงมันจะมีขนาดใหญ่โตกว่าหนูธรรมดาทั่วไปจนเทียบไม่ติด แต่จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ที่ใจดี เป็นสัตว์กินพืช และเป็นที่รักของบรรดาสัตว์สายพันธุ์อื่นๆอีกด้วย 5. อนาคอนดาเขียว อนาคอนดาเขียวเป็นงูขนาดใหญ่มากที่สุดในโลกที่ยังคงสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันและรู้จักกันดีที่สุด โดยเฉลี่ยจะมีความยาว 4.6 ถึง 5.2 เมตร โดยตัวที่ยาวที่สุดพบว่ามีขนาด 10 เมตร มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 100 กิโลกรัม และหนักได้ถึง 250 กิโลกรัม มีลายเป็นวงกลมสีดำ ใต้ท้องเป็นสีขาว ตัวเมียมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้มาก อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ในทวีปอเมริกาใต้ เช่นป่าดิบชื้นแอมะซอนในประเทศบราซิล ประเทศโบลิเวีย และประเทศไกอานา ในหนองน้ำหรือบึง โดยมักจะอาศัยอยู่ในน้ำหรือหมกตัวในโคลนมากกว่าจะเลื้อยมาอยู่บนบก เนื่องจากน้ำหนักตัวที่มากทำให้งุ่มง่ามเชื่องช้ามากเมื่ออยู่บนบก แต่จะว่องไวกว่าเมื่ออยู่ในน้ำ ว่ายน้ำได้เก่ง บางครั้งอาจใช้วิธีการลอยน้ำอยู่บริเวณผิวน้ำ แล้วปล่อยให้กระแสน้ำไหลพัดไป แต่มักจะขึ้นมาอาบแดดเป็นบางครั้งด้วยการเกาะเกี่ยวกับกิ่งไม้ริมน้ำ อนาคอนดาเขียวจะล่าเหยื่อด้วยการใช้แอ่งรับความร้อนอินฟราเรดที่อยู่บริเวณหน้าผากในเวลากลางคืน โดยกินอาหารได้หลากหลายมาก ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ เช่น Capybara จระเข้เคแมน ปลา กบ หรือแม้กระทั่งวัว ควาย หรือปศุสัตว์ต่างๆของชาวบ้าน โดยใช้วิธีการรัดเหยื่อด้วยลำตัวอย่างแน่น และกดลงไปในน้ำให้เหยื่อจมน้ำตาย ก่อนจะเขมือบกลืนเข้าไปทั้งตัว โดยเริ่มจากส่วนหัวก่อน ซึ่งอาจใช้เวลานานหลายชั่วโมง แต่ก็จะทำให้มันไม่ต้องกินอะไรไปอีกนานนับเดือนเลยทีเดียว